สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ทนายเดชาเผย 20 ประเด็น อัยการสั่งตำรวจสอบเพิ่ม แจงปมขโมยศพ เคยเห็นแต่ในหนัง เมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 7 พฤษภาคม 65 ที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ ซอยรามอินทรา 52/1 กรุงเทพมหานคร นายเดชากิติวิทยานันท์ได้แถลงข่าวกรณีที่อัยการจังหวัดนนทบุรี ให้ตำรวจสอบเพิ่ม 20 ประเด็นในคดีแตงโม โดยทนายเดชากล่าวว่า การที่โซเชียลบอกว่าเป็นการตีสำนวนกลับนั้น ขอย้ำว่าไม่ใช่เป็นการตีกลับ เพราะการตีกลับคือการให้ทำใหม่หมด แต่อันนี้เป็นการส่งให้สอบเพิ่มในประเด็นที่ยังคงเป็นที่สงสัย สาเหตุที่ต้องมีการสอบเพิ่ม เพราะอัยการเห็นว่าสำนวนยังไม่สมบูรณ์ ในทางกฎหมายเรียกว่าข้อที่ไม่สมบูรณ์ จึงต้องสอบเพิ่ม เช่น ตำแหน่งที่ตกเรือ การประมาทอย่างไร และเรื่องพยานหลักฐานต่างๆ สิ่งเหล่านี้อัยการต้องการให้มีความชัดเจน เพื่อเวลาสั่งฟ้องจะได้มีหลักฐานที่มัดแน่นและดิ้นไม่หลุด ทนายเดชายังกล่าวอีกว่าสำหรับในประเด็น 20 ข้อที่อัยการให้มีการสอบเพิ่มนั้น ตนคิดว่าเป็นประเด็นเรื่องของพยานหลักฐานที่ไปทำลายอย่างไร และประเด็นการตรวจแอลกอฮอล์คนบนเรือ เรื่องบาดเจ็บที่ใบพัด และเรื่องของตำแหน่งของคนที่อยู่บนเรือที่ต้องการความชัดเจน ด้วยให้มีการสอบข้อมูลให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และทนายเดชายังกล่าวอีกว่าการสอบ 20 ประเด็นเพิ่ม ถือเป็นการสอบมากเหมือนกัน เมื่อเทียบกับคดีอื่นๆ ซึ่งต้องการการสอบมากขนาดนี้เพราะว่ามีผู้เกี่ยวข้องในคดีเป็นจำนวนมาก แต่อัยการก็คงไม่เรียกกลุ่มคนที่แสดงความคิดเห็นอย่างสสเต้และนายอัจฉริยะเข้าไปสอบปากคำเพิ่ม เนื่องจากเป็นบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ